โอ้นวดนวดนวดพี่นิกนวด
อ่ะขณะนี้นะครับ แฮนด์บนหลีดขาวนะครับมือใหม่เปิดหมวกนะครับกับ
เสียติ๊ก จัดไป
สูบนอนครับหก
ไอ้ป๊อปกูก็สู้แดดที่หายเนาะสู้ๆไอ้น้อง
นะครับชักห้ามือใหม่นะครับนี่
อากาศดีครับวันนี้
แข่งกันพร้อมเลยนะครับในเวลาเดียวกันเลยนะครับแต่คุณจะดูคันไหนก็ได้
ที่ผมประกาศครับ ผู้เสีย
บังเดียวก่อนครับ
ไป บังครับพี่โด
รู้ถูกรู้ถูกครับผม ท็อปหนึ่งหกว่าไงแก
อ่ะบังอะไรนะเทคนิคอมไฟในเต็นท์อ่ะ
ช่างวีช่างวีนะ ไว้ตัวนี้จะมาอยู่ก่อนนะฮะที่จองเต็นท์ไว้แล้ว
นะครับขณะนี้เป็นการแข่งขันนะแผนบนแฮนด์บนหลีดขาวนะมือใหม่เปิดหมวกนะครับแล้วก็ กับ สูบนอนหกหกชักห้านะครับมือใหม่ด้วยนะฮะ
อาเจ็ดนะสมัครเลยครับ
ห้าเจ็ดครับวิ่งคู่กับ PCX ชามเฟืองท่อ
โอ้ยเสียดายแทนว่าจะกิมเอ้ย
โอ้โหเสียดายนะ
ฝากบอกไปยังคณะพี่ๆมูลนิธิกู้ภัยนะครับ
นี่นะครับ
วันนี้พี่ๆบอกว่า
ช่างเป๊กจัดให้นะครับ
อนุญาตให้ล็อกได้นะฮะหรือทำการชนกำแพงได้ไม่เกินสองนัด อ๋อครับครับก็ ก็เพราะฉะนั้นไม่รับผิดชอบนะครับผม ครับโอ้โห เวฟห้าบอกแล้วว่า ชามเฟืองท่อ ใครวิ่งมาสมัครเร็วผมจะ ไปแล้วครับ
ดูเวลานะครับ เจ็ดจุดห้าเก้าสาม นะครับ
วันนี้เดี๋ยว
เอาไปดูฝั่งนู้นนะครับ ช่างรถนะครับมีการเก็บคะแนนนะช่วงนี้โปรดิวไฟล์แข่งขันในนะสองรุ่นพร้อมกันนะ
ขอขอบคุณที่อยู่จากมอเตอร์ประกอบรถดูพาวเวอร์ไอ้ของ
พบกับวงเงินนะพัทลุง
อ่ะโอ้โหมันเขียนวงเขาแล้วนะ
ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ
เออนะฮะ ครับ
โอ้สับนะสับนะ
นะครับ
สองร้อยหนึ่งเมตรนะครับ
ผมจะจับฉลากนะครับถ้าไม่มาผมจะให้เกียรติช่างเบียร์จับฉลาก
เจ็ดจุดสามศูนย์หนึ่งนะครับ
เพื่อได้เลือก
อะไรฮะ
ครับ
เออแบบนั้นนะฮะโชว์เห็นไหมฮะ
อ่ารถ
ก็เรา
ครับ
ช่างบีโคกไล่นะฮะ
เอา PCX มา สิบคันลงแล้วคันหนึ่งแล้วอีกเก้าคันไปไหนวะเบียร์
อ่า เออ
เอาไว้เว้น
ไม่อยู่ไฟแนนซ์ไม่เอาไว้แว้นอยู่ไฟแนนซ์ ของเราแว้นฟรีไหมบอกได้เลยครับแว้นให้ตายควายผิดกันไปข้างครับ
อ่า
ฟรีฟรีแต่ที่ยังไม่เว้นตอนนี้คือเดี๋ยวรอกันมานะครับสายดันโลยะลามันไม่รู้ขี่ทางไหนไปออกยะลาบ้านอย่างเนี้ย ปวดหัวมากมันเขาทำทางด่วน นะฮะดันโลมา
เอามาดูก๊อกนะครับ
เอาแบงค์
ด้านหน้าต้องเป็น
ก๊อปรู้ว่าชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วในเพจแล้วก็
ครับ ผมปล่อยไข่ลงไปแล้ว
พี่เยิร์เป็นไงบ้างพี่เยิร์แก้หมดยัง
ห้าเจ็ดมีเท่าไหร่จะเอาเท่านั้นแล้ว
ดูพี่เยิร์หน่อยฮะ
ห้าเจ็ดหกเจ็ด ทั้งเบียร์เชิญครับท่านจะได้เป็นผู้มีเกียรติจะในคู่นี้
กอแห้งไปแล้วเอาจริงไว้รอบนี้หนึ่งหกมีอยู่แล้วเจ็ดจุด
โอ้โห
อ่าทีมงานห้าเจ็ด
เจ็ดจุดสามศูนย์หนึ่งหนึ่ง
น็อตยังมาที่หนึ่งอยู่เว้ย
บางกีบางกีมาดูมาดู
ศูนย์นะฮะ
ของใครอ่ะ
ดวงดีก็อันไหน
น็อตเจ็ดสองเหรอ
อ๋อ พี ซีห้าเจ็ด B P C X A แต่อย่าเพิ่งลงไป
ศูนย์นี่หนึ่งศูนย์ เบียร์เร็วหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สลับกัน
รู้แล้ว รถ ห้าเจ็ดรถ
เอ อศูนย์ห้าเจ็ดสองไงน็อตอยู่ไงแล้วก็พี่ชัยเจ็ดสามนะ
ยินดีต้อนรับนะเอ็มเอส สาวงามทั้งหลาย
ใครอยากดูเวลานะครับมันสลับกันมันโชว์พร้อมกันไม่ได้ พี่ให้ดูนะฮะ
พี่โน่ให้เด็กดูได้ด้วยเหรอ
ครับของพี่ใหญ่เนาะมาดูได้เลยครับ หัวใจใหญ่เนาะเออหมดยัง
รถยนต์นะครับที่อยากจะเข้าเต็นท์ก่อนนะครับ
อ๋อนี่ไงเหลืออีกหนึ่งลานนะช่างยศครับขอให้พี่ยศโชคดีนะ
ถ่ายรูปสวยๆได้นะรถจากเสียแซมครับพี่
คันนี้รู้สึกว่าได้แชมป์มาแล้วหนึ่งสนามนะก่อนปีใหม่นะฮะติ๊กเกอร์ข้างรถนะฮะ
เออยาว เวลาทำเบาๆมือให้
ได้ลื่นไปนิดนึงต้องเข้าแถวๆนี้จะไม่ลื่น อย่างมาก
พี่ขยี้อย่างเดียวพอพี่จาแซกด้วย
ไม่ลื่นใช่ไหม
แปดจุดเก้าจุด
อ่าเรียบเลย
สิบจุดหนึ่ง